นโยบายข้อที่สามของเราก็คือ เอาน้ำมันของเราคืนมา โดยการตั้งบรรษัทพลังงานแห่งชาติ เราจะใช้งบประมาณไม่เกิน สามร้อย ล้านบาท จัดตั้งบรรษัทพลังงานแห่งชาติขึ้นมา ซึ่งรัฐถือหุ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ บรรษัทพลังงานแห่งชาติจะเป็นผู้ที่จะมารับผิดชอบดูแลน้ำมันและแก๊สแทนคนไทยทั่วประเทศ สำหรับบ่อน้ำมันและแก๊สที่ปัจจุบันนี้เราให้สัมปทานเอกชนไปหมดแล้ว เมื่อหมดอายุสัมปทานเมื่อไหร่ ก็จะกลับมาเป็นของรัฐ บรรษัทพลังงานแห่งชาติก็จะเป็นผู้ไปดูแลทั้งหมด ซึ่งตัวเลขของเราปัจจุบันนี้ ทุกบ่อที่เรามีทั่วประเทศทั้งแก๊สและน้ำมันมูลค่าประมาณ ห้าแสนล้านบาท ต่อไปบรรษัทพลังงานแห่งชาติก็จะเริ่มเข้าไปดูแลบ่อน้ำมันและบ่อแก๊สที่หมดอายุ ซึ่งก็จะทยอยไปเรื่อย เมื่อครบกำหนดสัมปทานทุกแปลง บรรษัทพลังงานแห่งชาติก็จะดูแลน้ำมันของประเทศมูลค่ามากกว่า ห้าแสนล้านต่อปี ซึ่งก็จะมีต้นทุนประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ในการที่จะต้องดำเนินการเป็นค่าใช้จ่ายในการดูดน้ำมันและแก๊สขึ้นมา ที่เหลือกำไรปีหนึ่งหลายแสนล้านบาท บริษัทพลังงานแห่งชาติก็จะสามารถนำเงินกำไรนี้มาช่วยราคาน้ำมัน มาช่วยมาช่วยลดราคาแก๊สน้ำมัน เหมือนกับบริษัทปิโตรเนสของมาเลเซียครับ